อืม สวัสดีครับ พบกับอาจารย์อั๋นอีกเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้อาจารย์อั๋นอยู่ที่นี่ครับ เอ่อ ที่ไหนวะ นี่ครับนี่ <laughs> เนี่ยฮะ อยู่ตรงเส้น กลางซอยของโรตัสนะฮะ หรือถ้ามองไปฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฝั่งทางวิทยาลัยธาตุพนมนะฮะ แล้วก็ มีวัดสุริโยอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นคนพื้นที่เขาจะรู้จักกันดีครับนะฮะ ที่นี่ครับ รถเต็มเลยนะฮะ นะเขาเรียกร้านก๋วยเตี๋ยวกลางซอยนะครับ บรรยากาศ ก็ ค่อนข้างใหญ่นะ ร้านใหญ่โตมากเลยนะครับ อาจารย์อั๋น เอ่อตามว่าเนาะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมากินก๋วยเตี๋ยว วันนี้อาจารย์อั๋นสั่งไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เข้าไปดูบรรยากาศแล้ว ตอนนี้เวลาก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงนิดๆนะฮะ แต่คนเยอะมากนะครับ บรรยากาศเขา คนเยอะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงอะคิดเอานะ ไม่อยากคิดเรื่องตอนเที่ยง ถ้าเป็นช่วงเที่ยงจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันครับ นะฮะ โอ้ย น้ำใส่หน่อย
<chuckles> มืดไหมมืดไหม
ไม่เป็นไรได้อยู่ตักเลย
ครับ อันนี้ที่ว่าอายเพิ่นแน่
คิดมากคิดมาก
<chuckles> อายเพิ่นอายเพิ่น
เปิดมาได้เกือบสิบปีแล้ว
เกือบแล้วครับ
ที่นี่ที่คือไม่ได้ย้ายไปไหนอยู่นี่ตลอดใช่ไหม
มัน ใช่ครับ
โอ
แต่มันเป็นอาชีพเดิมของพ่อแม่เรา
้ อ๋อแสดงว่าเพิ่งมาต่อยอดใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ต่อยอดได้กี่ปีแล้วครับ
ก็สิบเนี่ยแหละครับ
สิบโอ้สิบปี
ใช่แล้ว
<laughs> ก่อนหน้านั้นก็ทำอยู่แล้ว
มันพ่อกับแม่เขาทำแล้วก็น้องสาวเขาก็ทำอีกที่หนึ่งอะนะ
อืม
เรากลับมาอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็เออ
โอ้บูมมากเลยนะเนี่ยลูกค้า
<chuckles>
ลูกค้านะครับ ค่อนข้างเยอะนะตอนนี้ยังไม่ถึงเที่ยงเลยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ เส้นหมี่เนื้อรวมครับ เลยครับ มีเนื้อลวกหนึ่งชุดนะฮะ ทางร้านเขาก็จะให้ตัวถ้วย ที่สามารถผสมน้ำจิ้มได้นะครับมากินกับเนื้อลวก ผักครับผักครับ ผักแล้วก็พริกนะฮะ พริกพริกรู้สึกจะมีสองชนิดนะ เป็นพริกเล็กนะฮะแล้วก็พริกใหญ่พริกหยวกนะครับ มากันครับ มาปรุงกันครับมาปรุงกัน มาต่อเลยครับ ที่เนื้อลวก เอาแบบฉ่ำๆเลยนะครับ เนื้อของเขาทำเป็นเนื้อขาลายนะเนื้อน่องขาลายนะครับ อืม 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 มีผักสดด้วย คือเยี่ยมมากขอบอก อืม เขาบอกว่าที่เด็ดเขาอยู่ตรงนี้เนื้อเปื่อย คือเด็ดจริงตรงนี้ อือหือ เนื้อเปื่อยละลายในปากครับ อืม นะครับ อืม ชอบมากครับ ดึงๆคอลลาเจนเต็มๆ อืม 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 นะครับ อืม อื้อหือ โอ้ เรียบร้อยครับเที่ยงนี้นะฮะกับก๋วยเตี๋ยวกลางซอยนะครับ มีถั่วด้วยนะฮะ ชุดเมื่อกี้นี้โอ้โหแบบอิ่มแน่นเป๊ะเลยราคานี่กันเองสุดๆนะไม่แพงอร่อย เขาบอกติดใจเนื้อเปื่อยมากเนื้อเปื่อยนี่แบบละลายในปากเลยนะฮะก็ต้องลองมาชิมได้นะครับพิกัดนะครับ เอ่อ <coughs> พิกัดพิกัด จะบอกไงถ้ามาทางนี้แล้วกันนะครับทางนี้นะฮะ เอ่อทางสามแยกไปรษณีย์นะฮะเลี้ยวสามแยกไปรษณีย์ลงมานะฮะ ก็จะเจอร้านอาหารอยู่ซ้ายมือนะครับซอยซ้ายมือเลยจะเป็นสี่แยกนะฮะเลี้ยวเข้ามาทางซ้ายมือทางขวาก็จะเป็นวิทยาลัยธาตุพนมนะครับตรงมาเรื่อยๆครับ เลยวัดสุริโยมานะฮะพิกัดจะอยู่ซ้ายมือนะครับร้านนะครับร่มรื่นดีนะครับนี่ครับบรรยากาศ ต้องมาลองครับผมไปครับ รอบหน้าเจอกันอีกทีครับอาจารย์อั๋นพาเลาะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย